เราเลี่ยงไม่ได้แล้วคุณ เราต้องเผชิญหน้ากับความจริง
ไม่อะ ความจริงที่ฉันจะไม่ได้เจอพีทอีกแล้วนะหรอ ไม่อะ
มันจะต้องไม่เป็นแบบนั้นคุณ ผมจะทำให้พ่อยอมรับคุณให้ได้
ยอมรับเหรอ พ่อคุณไม่มีวันยอมรับฉันได้อยู่แล้ว6 ปีก่อนบนความเป็นความตายของพีทพ่อคุณยังกล้าแลกอะถ้าฉันไม่เซ็นสัญญาบ้าๆนั่นเขาจะทำทุกอย่างเพื่อกำจัดฉันออกไปจากชีวิตอะ ฉันทำทุกอย่าง เตรียมทุกอย่างเพื่อมาเป็นครูพัชชา ขอแค่ให้ฉันได้เป็นครูของพีทก็พอ มันจบแล้วอะถ้าเขาจะพาพีทหนีไปจากฉันอีกอะฉันจะทำยังไงอะคุณ ฉันจะทำยังไงฉันจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงอะ
คุณ เรื่องแบบนั้นมันต้องไม่เกิดขึ้น มันต้องไม่เป็นแบบนั้น
ฉันกลัวคุณ ฉันกลัว
คุณฟังผมนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมจะอยู่ข้างๆคุณเอง พีทครับ ลุงมีเรื่องอยากคุยด้วยครับ
พีทไม่อยากคุย
แต่ลุงอยากคุยครับ ครูพัชชา เขาเป็นแม่แท้ๆของพีทนะครับ
ครูจะเป็นแม่ได้ไง ครูไม่ใช่แม่ แม่ไม่ใช่ครูนะ
ครูพัชชา กับแม่ของพีท เป็นคนคนเดียวกันครับ ครูเป็นภรรยาของพินโยพ่อของพีท เป็นคนตั้งท้องพีท เป็นคนคลอดพีทออกมา ครูเป็นแม่ของพีทนะครับ
แต่ครูไม่ได้บอกว่าครูเป็นแม่นะ
ถ้างั้นพีทคิดว่าความรักที่แม่มีให้ลูกเนี่ย เขาทำกันแบบไหนล่ะครับ
แม่ก็ต้องกอดลูก สอนหนังสือลูก เล่นกับลูกดูแลลูกตอนป่วย
อ๋อแบบนี้นี่เอง แล้ว ที่ครูรักพีทล่ะครับ ครูทำแบบไหนเอ่ย
ครูกอดพีท สอนหนังสือพีท เล่นกับพีท ดูแลพีทตอนป่วย
เห็นไหมครับ ความรักที่ครูมีให้พีท กับความรักของแม่ที่พีทบอก เหมือนกันเลย จริงไหมครับ ไม่ว่าครูพัชชาจะเป็นครูของพีท หรือว่าเป็นแม่ของพีท เขาก็สามารถมอบความรักให้พีทได้เหมือนกันครับ เพราะสุดท้ายแล้ว เขาคือคนคนเดียวกัน คือคนที่รักพีทครับ
พีทก็รักครูครับ
เมื่อกี้ มีใครพูดอะไรบ้างครับพีท ลุงได้ยินแว่วๆนะ
พีทก็รักครูครับ
ไม่ได้ยินเลยครับพีทว่าไงนะครับ เมื่อกี้พีทพูดกับลุงป่ะครับ
พูดครับ
พูดว่าอะไรนะ
พีทรักครูครับ
โอ้ถ้าครูได้ยินแบบนี้นะครับ ครูต้องดีใจมากแน่ๆเลยครับพีท
พีทอยากเห็นครูดีใจครับ พีทอยากไปเจอครู ลุงพาพีทไปหาครูได้ไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ครับพีท แต่ว่าลุงสัญญานะครับ ลุงจะเป็นคนพาพีทไปหาครูเอง นะ
ครับ
น่ารักมากครับ
ตรงนี้ไม่มีใครคิดถึงเธอเป็นแค่เพียงบางครั้งยังไม่ชินเท่าไร คงเพราะวันเหล่านั้นสวยงามเกินไป จนฉันเองก็ไม่เข้าใจเพราะอะไร ต้องลืมฉันแค่รู้สึกดีที่ได้นึกถึงมันคงไม่ผิดถ้าเก็บไว้ฝันบางคืนไม่ต้องคิดมากมายไม่